8 นิสัยเพื่อสร้างอิสรภาพทางการเงิน 1. ออมเงินให้เป็นสันดาน ให้เป็นนิสัย ให้เป็นวินัย 2. หยุดล้างผลาญกับการใช้จ่าย เราต้องใช้จ่ายอย่างมีสติ 3. สร้างรายได้หลายทาง การที่เรามีรายได้ทางเดียวถือว่าเสี่ยงมากๆ 4. หยุดอ้างว่าทำไม่ได้ ต้องคิดว่าฉันทำได้ 5. กระจายการลงทุน เราต้องกระจายการลงทุนนะคะ จะทำให้เราไม่เสี่ยง เงินของเราจะไม่หาย 6. มุ่งมั่นหาความรู้ในสายอาชีพ ทำให้เราเป็นมืออาชีพ ทำให้เราหาเงินได้มากขึ้น 7. รีบทำตั้งแต่อายุยังน้อย สำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย 8. ไม่เพ้อเจ้อคอยวาสนา ต้องพึ่งตนเองนะคะ อย่าคอยวาสนา ข้อคิดดีๆสำหรับเรื่องของการเงิน มีอิสรภาพทางด้านการเงิน โค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ชเอ Easy Money